สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต่ายหมากฮอสนะครับ คลิปนี้ก็เป็นนะครับ การเดินหมาก มาตรฐาน ตีหมากสามเหลี่ยมสั้นนะครับ แปรรูปเป็นนะครับ หมาก จระเข้นะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เดิน 10 14 ตรงนี้ให้เราเดิน 27 24 หรือ 32 28 ก็ได้นะครับ 70 นะครับคู่ต่อสู้เราก็เดิน 32 28 ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้ เดิน 10 15 เราก็ต่อนะครับ ก็ไม่น่าจะเดินนะครับถ้าคู่ต่อสู้เล่นหมากจระเข้นะครับ ตัวที่นะครับหน้าเดินก็คือ3มา8ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเดิน 24 19 นะครับคู่ต่อสู้นะครับก็อาจจะ ต่อนะครับ แบบนี้ นะครับ ตรงนี้ให้เราเดินนะครับ31 26นะครับ คู่ต่อสู้ 12 16 ตรงนี้ระวังนะครับ อย่ามุดเข้าไปนะครับ จะโดนแบบนี้นะครับปิดต่อไปเดิน อะไรไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเดินอย่างนี้นะครับ จะโดนนะครับ จระเข้ ฟาดหางนะครับ รูปนี้นะครับ จระเข้ฟาดหางนะครับ ก็นะครับ จังหวะคู่ต่อสู้เดิน12 16นะครับตรงนี้ให้เราเดิน30ไป25นะครับ82นะครับ จังหวะนะครับ ตรงกลางกระดานช่วงนี้นะครับ แปรขบวนให้ถูกนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญ จังหวะนี้ให้เราโยนให้กินแบบนี้นะครับ22 17กินกิน นะครับ26 22เปิดให้กิน ตรงนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดิน 16 19 เราก็เข้ากิน นะครับเข้ากินเลย ก็ถ้าหลบ ตรงนี้ก็นะครับ ลากฮอสสักทีหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยๆไหลเบี้ยนะครับไปเข้าฮอส ตรงนี้คู่ต่อสู้ต้องเข้ากินคนละตัวนะครับ ครับมาถึงตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญ ให้เราเข้าฮอสนะครับตา2นะครับ คู่ต่อสู้เข้าฮอสนะครับ ฮอสอีกตัวเรานะครับให้เข้าตา4นะครับตรงนี้สำคัญนะครับ ก็ถ้าคู่ต่อสู้เดิน1มา5เราก็สามารถที่จะ มากดกินได้ จังหวะนี้นะครับคู่ต่อสู้ก็เดินได้หลายแบบนะครับ ทางเราก็นะครับไม่ได้เป็นรองแล้วนะครับ ถึงตรงนี้นะครับก็ใช้ ความคิดเห็นเข้าสู้เลยนะครับ ยังไงก็นะครับไอ้ช่วงกลางกระดานนี่สำคัญนะครับจำตรงนั้นให้ได้นะครับมาถึงปลายรูปนี้นะครับ ก็เล่นไม่ยากแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ อธิบายในคลิปได้หมดนะครับ อธิบายไปก็เวลาเล่นก็จำไม่ได้นะครับแยกมันเยอะตรงปลายตรงนี้นะครับ ให้จำจุดสำคัญนะครับก่อนมาถึงตรงนี้ ทีนี้นะครับเราไปดูอีกตัวนะครับจระเข้อีกตัวหนึ่ง มี2ตัวนะครับ จำรูปแบบให้ได้นะครับ จระเข้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้มาจากหมากสามเหลี่ยมสั้นนะครับ มาจากหมากดาวกระจายนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เดินนะครับแบบนี้93เราเดิน28 24 6มา9ให้เรา24 20นะครับ2 6นะครับ ตรงนี้ เรียกหมากจระเข้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเรียกว่า หมากจระเข้ผอม นะครับ จะได้จำได้นะครับเวลา นึกหมากนะครับ ว่าเอ๊ะจระเข้ผอมมันเป็นยังไงนะครับจระเข้อ้วนมันเป็นยังไงนะครับ ก็มีอยู่2ตัว ตรงนี้ให้เราเดินนะครับ27 24ก็ จระเข้ก็เดินคล้ายๆกันนะครับวิธีตีก็คล้ายๆกัน นะครับ31 26ให้เป็นรูปนี้ ตรงนี้คู่ต่อสู้เดิน12มา16นะครับ จังหวะนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้ให้เราต่อไปเลยนะครับแบบนี้18 15ให้ฝั่งคู่ต่อสู้เลือกกิน ก็เลือกกินได้2แบบ แบบแรกนะครับกินตัวนี้ก่อน ไล่กิน หลบครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดิน94เราต่อ22 18ไปเลย ฮอตกินไม่ได้นะครับโดน3 1 2 3ตรงนี้ต้องใช้เบี้ยกิน นะครับ ก็สังเกตนะครับ เบี้ย ฝั่งขวามือเรา มีโอกาสไปเข้าฮอต นะครับได้อีกหลายตัวเลยนะครับ ได้เปรียบตรงนี้ ถ้าไม่เดินนะครับ ไม่เดิน94แต่เดิน10 14นะครับตรงนี้ จะทำอย่างไรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคิดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นะครับไม่รู้ว่าจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า ก็ให้เราเดินนะครับ22 17นะครับโยนให้กินแบบนี้เลย นะครับ ถ้ากินมาทางนี้ เราลากฮอตกลับ กิน2ต่อ นะครับ ถ้าเอาฮอตกิน เราเอาเบี้ยกิน นะครับ เราก็กินอีก ตัวนี้กิน นะครับ ก็ เอาเบี้ยกินนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็หมดไปแล้ว11นะครับกินไปแล้ว ทีนี้มาดูทางนี้บ้างนะครับ10กินมา19เรากินนะครับ คือต้องกินมา27นะครับ กินไปทางนี้ไม่ได้นะครับ เรากินเข้าฮอต นะครับแล้วก็ ฆ่าฮอตทิ้งนะครับ ก็ต้องกินมาทางเดียว นะครับ จังหวะนี้นะครับคู่ต่อสู้ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เข้าโยนให้กิน เข้าทางนี้ก็ไม่ได้นะครับก็ ตายเหมือนเดิม ตรงนี้ก็นะครับ เดินได้2แบบ94กับ60ถ้า94ตรงนี้ให้เราต่อไปเลยนะครับ22 18นะครับ ก็ สามารถเดินนะครับไปเข้าฮอตได้เลยครับ19 16นะครับ ก็94เราต่อใช่ไหมครับ ถ้า60 ตัวนี้ก็จะเหนียวหน่อยนะครับ ก็ให้เรานะครับ ลากฮอตออกมาก่อนนะครับมาไว้ตาที่11ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้เข้าฮอตนะครับ ก็ลากฮอตมา20นะครับ ถึงตรงนี้ก็นะครับต่อฮอตทิ้งเลย วิ่งไปเข้าฮอตครับ ก็เข้าตากลางไว้นะครับ ยึดเส้นกลางไว้นะครับแล้วก็ เดินนะครับ โยกไปโยกมานะครับแบบนี้ก็ชนะแล้วนะครับ ฮอตคู่ต่อสู้เข้าไม่ได้ ก็โอเคนะครับก็เป็นอันจบนะครับวิธีตี หมาก จระเข้ทั้ง2ตัวนะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับเป็นหมากมาตรฐานนะครับ ตีกับหมากอะไรนะครับ สู้กับหมากอะไรก็เพื่อนๆรอติดตามรับชม ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชม ใครที่ยังนะครับไม่ได้กดติดตามหรือ กดกระดิ่งนะครับ ก็ ช่วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ